มาดูวิธีการห่อขนมเทียนกันค่ะ อันนี้ผสมอะไรนะ ข้าวเหนียวดำ ออกสีม่วงสวยเลย
อืม
ก้อนใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
กินอันเดียวให้อิ่มเลยอืม
ไส้หวานเนี่ย ไส้มะพร้าว มะพร้าวขูดเองนะ ส่วนโน่นน่ะ ไส้ถั่วเหลืองไส้หวานเหมือนกันนะเดี๋ยวเราต้องทำเวลามาอีกแล้ว
บินมาแต่เกาหลี
อ่าคนคนปั้นก็ปั้นไป
บินมาห่อข้าวต้ม
เออ คนห่อก็ห่อไปอ่ะ
คน คนห่อก็มาแต่เกาหลี
เออ เออคนเล่นก็เล่นไปอ่าอันนี้
คนคนเล่นก็มา
คนห่อคนนี้ มาจากเมืองนอกเลยนะคะ เนี่ย จากเกาหลีค่ะ อร่อยหรือไม่อร่อยอุ้ยห่อสวยด้วยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูหน่อย
ก็ ก็
ดูฝีมือของ <laughs> จากเกาหลีค่ะ
ฮัดมาแต่น้อย
ส่วนคนถ่ายก็ถ่ายไปไงห่อไม่สวยนี่มะพร้าวเรา มาดูมะพร้าวเราดีกว่า นี่ ใครอยากได้กะลาก็บอกนะคะ
เอาไปทำไม
เออ เออ เอามะพร้าวไปด้วยก็ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยกะลามันสวยไงไอ้ไอ้ลูกมันสวยดีเผื่อจะเอาไปทำไอ้นี่ไง อะไรนะกระบวยตักน้ำไง。